สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องต้นกล้าบ้าบอลวันนี้ก็จะมาคุยนะครับหลังเกมในศึกฟุตบอลยูโร 2024 นะครับเป็นวันที่ 22 ติดต่อกันนะครับคุยหลังเกมคู่นี้เป็นคู่ในกลุ่มดีนะครับถือว่าคู่ที่ 3 ติดต่อกันด้วยเช่นกันนะครับที่ช่องต้นกล้าบ้าบอลทำแล้วจบด้วยการเสมอ 1-1 นะครับโดยโปแลนด์เนี่ยเสมอกับฝรั่งเศสไปจากจุดโทษที่ต้องบอกว่าได้กันคนละทีนะครับเอ็มบัปเป้กับเลวานซัดกันไม่พลาดนะครับตัวทีเด็ดทั้ง 2 ทีมเลยก็แปลว่าจบเกมนะครับผลที่คู่เนี่ยก็ไม่เป็นใจด้วยเช่นกันนะครับออสเตรียจบด้วยชัยชนะ เหนือเนเธอร์แลนด์3-2 ด้วยทีเด็ดจากราล์ฟ รังนิกนะครับถือว่าโค้ชเอาเรื่องเลยนะครับก็จบที่ 1 ของกลุ่มแซงทั้งฝรั่งเศสแล้วก็เนเธอร์แลนด์ไปเลยทำให้จบเนี่ยฝรั่งเศสจบที่2นะครับแต่สายที่จะต้องไปเจอในรอบลึกๆต่อไปเนี่ยต้องบอกว่าไม่ดีเลยนะครับซึ่งในรายละเอียดลึกๆเนี่ยมันมีอะไรกันบ้างในเกมวันนี้รูปเกมต่างๆเราก็มาดูกันเลยดีกว่านะครับเริ่มกันที่ 11 ตัวจริงกันก่อนฝั่งฝรั่งเศสวันนี้มาระบบ 4-3-3 ผู้รักษาประตูไมค์เมยองหลัง 4 คนมีวิลเลียมซาลิบาจับคู่ดาโยอุปเมกาโนแบ็กซ้ายเตโอเออร์นันเดสแบ็กขวาชูคุนเด้กองกลาง 3 คนโอเรียนชัวเมนี่อาเดียราบิโอเอ็นโกโลกองเต้ส่วน 3 ประสานเกมลุกแบลลี่บาโคล่าทางซ้ายอุสมานเดเมเล่ทางขวาและคิลิยานเอ็มบัปเป้หน้าเป้านะครับถือว่าเปลี่ยนทีมเนี่ย2ตำแหน่งนะครับจาก 2 เกมที่ผ่านมาในยูโรหนนี้ฝรั่งเศสต้องบอกว่าเกมรุกฟอร์มยังไม่มาเลยนะครับก็มีการเปลี่ยนแปลงตรงนี้บ้างโดย drop ตูรามกับกริสมันออกไปนะครับแล้วใช้บาโคล่ากับได้เอ็มบัปเป้ที่เจ็บดั้งเนี่ยคืนสนามในวันนี้ได้สำเร็จนะครับส่วนทางฝั่งโปแลนด์มาในระบบ 3-5-2 นะครับผู้รักษาประตูลูคัสโครุปกี้หลัง 3 คนมีพาเวลดาวิโดวิชเจคอบคิวิอร์แยนเบนนาเด็กวิงแบ็กฝั่งซ้ายนิโคล่าซาเลฟสกี้วิงแบ็กฝั่งขวาพามิสลาฟฟันคอฟสกี้กลาง 3 คนนะครับมีปีตอร์ซิลินสกี้เจคอบโมเดอร์และเซบาสเตียนซีมันสกี้ส่วน 2 กองหน้านะครับเป็นแคปเปอร์อูปานสกี้จับคู่กับโรเบิร์ตเลวันดอฟสกี้นะครับหรือว่าโอกาสเข้ารอบโปแลนด์เนี่ยเขาให้จะไม่มีแล้วก็ว่าได้นะครับในทัวร์นาเมนต์นี้โดยก็เปลี่ยนทีมเพื่อเอาผู้เล่นที่ถือว่าไม่ค่อยได้โอกาสก็มีอย่างประตูโคลุปกี้นะครับได้โอกาสแทนเชสนี่ในวันนี้ไปส่วนข้างหน้าเนี่ยก็ เพิ่งได้เลวานนะครับมาฟิตลงไปตัวจริงก็เพิ่งเกมวันนี้เองนะครับหลัง2เกมที่ผ่านมาเนี่ยอยู่ในมานั่งสำรองไปสมดนะครับส่วนนอกนั้นเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะ จัดเต็มมานะครับโปแลนด์ไม่ได้ถือว่าทิ้งซะทีเดียวนะครับผู้เล่นชื่อชั้นก็พอคุ้นหน้าคุ้นตากันอยู่นะครับสำหรับรูปเกมในวันนี้นะครับในส่วนของครึ่งเวลาแรกเนี่ยก็ต้องบอกว่าเป็นครึ่งที่ทางฝั่งฝรั่งเศสเนี่ยครองบอลได้ค่อนข้างที่จะตามมาตรฐานที่พวกเขาควรจะเป็นเลยนะครับส่วนเกมรุกเนี่ยก็ต้องบอกว่ามาได้ดีนะครับในการเจาะทางปีก2ข้างโดยใช้บาโคล่าแล้วก็เดมเบเล่เป็นหลักนะครับจะเล่นงานทางแบ็ก2ข้างของโปแลนด์ได้ค่อนข้างดีเลยกดไว้ไม่ให้ เติมเกมรุกเลยนะครับโปแลนด์ในระบบหลัง3ของเขาต้องมาครับเล่นหลัง5ไปเลยนะครับซึ่งผมว่าทำได้ดีนะครับไม่ว่าจะเป็นการเลี้ยงไปยิงเองหรือว่าเปิดเข้าในนะครับโดยมีเอ็มบัปเป้เนี่ยเป็นศูนย์กลางในเกมรุกอีกหนึ่งคนนะครับที่ทำเกมเองได้นะครับออกซ้ายออกขวารวมถึงยิงเองนะครับก็เนี่ยโอเคแต่ขาดอย่างเดียวก็คือประตูในการที่จะขึ้นนำไปก่อนนะครับส่วนจุดที่ด้อยไปหน่อยเนี่ยในวันนี้ก็คือแดนกลางพวกเขานะครับที่ครองบอลเนี่ยถือว่าโอเคนะครับในจุดนี้แต่การที่ต้องบอกว่าเป็นกลางสไตล์ไม่ใช่เชิงรุกจ๋าซะทีเดียวในวันนี้ทั้งหมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นชัวเมนี่เนี่ยก็รับ ชัดเจนนะครับหรือว่ากองเต้เนี่ยก็จะเป็นตัวไล่ซะมากกว่านะครับหรือลาบิโอเนี่ยก็จะเป็นตัวคุมจังหวะไม่ได้แบบบุกเข้าไปยิงอะไรขนาดนั้นนะครับเลยทำให้เนี่ยตรงนี้เป็นจุดที่พื้นที่บอลแทง killer pass เนี่ยจะไม่ค่อยเห็นจากฝรั่งเศสในช่วงครึ่งเวลาแรกสักเท่าไหร่นักนะครับก็เนี่ยจะเป็นแบบบอลความสามารถจากปีกอย่างเดียวเลยนะครับเลยขาดแบบความหลากหลายในเกมบุกไปหน่อยนะครับส่วนในแง่เกมรับเนี่ยก็แทบไม่ได้เจอบททดสอบอะไรนะครับส่วนทางโปแลนด์เนี่ยก็ต้องบอกว่าเกมรับเนี่ยในการเจอปีกของฝรั่งเศสเร็วๆเนี่ยก็รับมือกันได้ค่อนข้างโอเคนะครับครึ่งแรก ก็ได้ฟอร์มจากสโครุปสกี้เนี่ยที่แม้กองหลังเนี่ยอาจจะหลุดลุ่ยบ้างตามประสาทีมระดับทีมรองอย่างนี้นะครับแบบแล้วก็เจอตัวเทคนิคสูงอย่างฝรั่งเศสด้วยแต่ประตูที่ได้รับโอกาสในวันนี้เนี่ยถือว่ายอดเยี่ยมเลยนะครับลงแทนเชสนี่ก็ไม่ทำให้ผู้จัดการทีมที่เลือกเนี่ยผิดหวังนะครับจัดไปทั้งหมด4เซฟเลยนะครับก็โอกาสมากมายโดยเอ็มบัปเป้เนี่ยจะมากสุดนะครับส่วนในแง่เกมรุกเนี่ยพวกเขามาได้ดีในต้นเกมนะครับประมาณ15นาทีแรกมีโอกาสให้ไมค์เมยองเนี่ยได้เซฟ2ครั้งเลยจากลูกยิงของเออร์บานสกี้แล้วก็ซีมันสกี้นะครับแต่นอกหลังจากนั้นแล้วเนี่ยก็ถือว่าเล่นเกมรับอย่างเดียวเลยนะครับในจนจบครึ่งเวลาแรกแต่ก็ถือว่ายังโอเคนะครับโปแลนด์เพราะว่าจบครึ่งเวลาแรกพวกเขาทำได้ค่อนข้างที่จะโอเคเลยในการเจอระดับฝรั่งเศสนะครับจบไปที่การเสมออยู่ด้วยสกอร์ 0-0 นะครับ ส่วนเกมครึ่งเวลาหลังลงมานะครับก็ ทางฝั่งฝรั่งเศสเนี่ยพยายามจะบุกอย่างต่อเนื่องนะครับแต่เกมเนี่ยก็ถือว่ายังคงจะหนักทางปีกสองข้างเหมือนเดิมนะครับแล้วก็ทางฝั่งโปแลนด์เนี่ยต้องบอกว่าเกมเนี่ยก็เกมรุกหายอย่างต่อเนื่องนะครับก็ดูจะเป็นเกมที่ดูเหมือนว่าฝรั่งเศสเนี่ยรอแค่เวลาเท่านั้นนะครับในการได้ประตูคืนมารอให้กองหลังโปแลนด์เนี่ยยุบเหมือนในเกม2เกมที่ผ่านมานะครับซึ่งมักจะเป็นแบบนั้นซึ่งพอเวลาผ่านไปแล้วนะครับก็ดูจะเป็นอย่างนั้นจริงๆนะครับเพราะว่าไฮไลท์แรกในเกมวันนี้เลยนาทีที่56นะครับเจคอบคิวิออนนะครับหรือว่าไปสอยทางอุสมานเดมเบเล่นะครับที่กำลังกระชากลากเลื้อยมานะครับแล้วเข้ากรอบเขตโทษซึ่งก็สอยลงไปในเขตโทษตรงนี้งานเข้าเลยโปแลนด์นะครับเหนียวมาต้องนานก็เป็นอย่างเกมที่ผ่านๆมานะครับที่รับได้ไม่สุดทางนะครับมาเสียจุดโทษตรงนี้ไปแล้วเป็นคิเลียน เอ็มบัปเป้นะครับที่ถือว่าก่อน เริ่มทัวร์นาเมนต์เนี่ยก็ บวกกับทัวร์นาเมนต์ที่เล่นยูโรผ่านๆมาเนี่ยยังไม่สามารถยิงประตูได้เลยนะครับเนี่ยก็ได้จุดโทษจ่อๆเผาขนแล้วนะครับลูกนี้ถือว่ายิงไปไม่พลาดนะครับก็ไปคนละทางกับผู้รักษาประตูเลยนะครับทำให้ฝรั่งเศสปลดล็อกลูกแรกสำเร็จขึ้นนำ 1-0 นะครับแล้วก็เป็นประตูแรกของเอ็มบัปเป้ในศึกฟุตบอลยูโรเลยนะครับตั้งแต่เล่นมาเลยก็ว่าได้นะครับโดยเกมหลังจากนั้นนะครับฝรั่งเศสนะก็ ถือว่ามีการเปลี่ยนตัวแก้เกมด้วยนะครับ โดยเหมือนกับว่า จะเปลี่ยนก่อนทางโปแลนด์เลยนะครับเหมือนกับว่าจะส่งพวกชุดเก่าๆบวกกับชุดแบบสดๆนะมาบทรวมกันเลยนะครับก็คือมีคามาวินก้ากริสมันแล้วก็ชิลูนะครับแทนลาบิโอกองเต้แล้วก็บาโคล่าปรับระบบเป็น 4-2-3-1 นะครับก็ถือว่าเป็นชุดที่ดูใหญ่กว่าชุดแรกซะอีกนะครับก็ดูเหมือนกับแบบความตั้งใจเนี่ยจะกะว่าจะเอาชุดนี้มากดโปแลนด์ให้อยู่นะครับแต่กลายเป็นว่าเกมเนี่ยมันไม่ใช่แบบนั้นนะครับโปแลนด์เขาก็แก้เกมมาเช่นกันนะครับคือส่งไมเคิลสคอราสนะครับเป็นลงมาเล่นวิงแบ็กแทนซาเลฟกี้นะครับส่วนอีกหนึ่งคนเนี่ยคือคาโรซาวิเดอร์สกี้นะครับลงมาแทนเซบาสเตียนซีมันสกี้นะครับก็เป็นกองหน้า ตัวใหม่มาคู่เลวานแทนนะครับถือว่า ในการเล่นเนี่ยฝรั่งเศสก็พยายามจะบุกนะครับแต่กลายว่าพวกเขาเนี่ยคือเปลี่ยนตัวชุดนี้ผมก็ดูจะค่อนข้างผิดหวังในชุดนี้เหมือนกันนะครับเพราะว่าจากชื่อชั้นเนี่ยมันควรจะกดเขาได้นะครับแต่กลายเป็นว่าชิลูกริสมันลงมาเนี่ยไม่ได้ช่วยยกระดับเกมเลยนะครับทำให้เล่นไปเล่นมาเนี่ยพอบุกไม่ได้ปุ๊บเนี่ยมันกลายว่าเกมเนี่ยไปเล่นเกมกันนะครับแล้วถือว่าโปแลนด์เนี่ยเปลี่ยนทางสวีเดอร์สกี้กองหน้าที่ลงมาใหม่เนี่ยค่อนข้างที่จะดูหวือหวาใช้ได้เลยนะครับแล้วทำให้ฝรั่งเศสเนี่ยเล่นไปเล่นมาแล้วเนี่ยดูเกมรับมีปัญหาเหมือนกันนะครับเหมือนกับมันเกรงกันไปเองนะครับทั้งที่คุณภาพเหนือกว่าแต่เวลาเนี่ยมันน้อยถอยลงไปนำลูกเดียวไม่อุ่นใจนะครับ จนต้องบอกว่า เกมรับเนี่ยนะครับนาทีที่79นะครับเป็นไฮไลท์ที่2ในเกมวันนี้เลยนะครับสวีเดอร์สกี้นะครับตัวสำรองที่ลงมาเนี่ยนะครับกำลังเลื้อยเข้าไปในกรอบเขตโทษเลยนะครับแล้วเป็นไดโยอุปเมกาโนที่ต้องบอกว่าสร้างงานสร้างอาชีพของจริงเลยในจังหวะนี้นะครับไปสอยทางสวีเดอร์สกี้เนี่ยร่วงลงไปในกรอบเขตโทษนะครับก็ตามสูตรนะครับจุดโทษเหมือนกันนะครับสไตล์เดียวกับลูกที่โปแลนด์ฟาวเลยนะครับ คนสังหารของโปแลนด์นะครับก็ไม่ใช่ใครที่ไหนนะครับโรเบิร์ตเลวันดอฟสกี้นะครับที่ยิงไปจังหวะแรกเนี่ยต้องบอกว่าเมยองเซฟไว้ได้นะครับแต่มีการมาทักท้วงย้อนหลังนะครับก็นั่นแหละครับคือเมยองออกมาจากเส้นก่อนนะครับก็เลย ต้องยิงใหม่นะครับ แล้วเลวานคราวนี้ก็ยิงไปที่มุมเดิมนะครับพอรอบ2แต่ต้องบอกว่าคมกริบเพราะว่าเบียดเสาเข้าประตูไปเลยเมยองความจริงเซฟพุ่งถูกทางแล้วนะครับแต่ไม่ไหวจริงๆคือเลวานก็คมจริงๆในจังหวะนี้นะครับทำให้กลับคืนสู่เกมนะครับโปแลนด์เสมอ 1-1 แล้วหลังจากนั้นเนี่ยคือ ก็กลายเป็นว่าฝรั่งเศสเนี่ยไม่ต้องหาลูก2แล้วนะครับในช่วงเวลาหลังจากนั้นคือจะโดนเอานะครับสำหรับโปแลนด์เนี่ยบุกไปบุกมามีโอกาสแซงเอาดื้อๆเลยนะครับฝรั่งเศสกลายเป็นว่าเปลี่ยนตัวชุดนี้มานี่ช็อกเลยนะครับกลายเป็นว่าจะเอาประตูแซงไม่ใช่ประตูแซงจะเอาประตูแบบ ฉีกให้หนีเป็น 2-0 3-0 แต่กลายเป็นว่าเนี่ยครับมาเหนื่อยเอากับท้ายเกมแบบนี้เฉยเลยนะครับ เป็นว่าจะจบเกมนะครับฝรั่งเศสก็ถือว่ายันไว้อยู่แล้วก็ยิงเพิ่มไม่ได้นะครับจบแบบน่าผิดหวังไปด้วยการเสมอกับโปแลนด์ 1-1 นะครับสรุปสิ่งที่เห็นได้ในเกมวันนี้นะครับทางฝรั่งเศสก็ยังคงเกมรุก ถือว่าไม่มาอย่างต่อเนื่องนะครับใน3เกมเนี่ย open play เนี่ย ยิงได้แค่ลูกเดียวเท่านั้นแล้วเป็นการทำเข้าประตูตัวเองด้วยนะครับที่ได้ประตูมาส่วนลูกที่ได้วันนี้เนี่ยก็ต้องบอกว่าเป็นจุดโทษลูกนิ่งนะครับ ก็ เป็นจุดที่ฝรั่งเศสนะต้องบอกตรงๆนะครับ3เกมที่ผ่านมาเนี่ยจุดที่เหมือนกับเห็นได้ชัดเจนเลยคือเรื่องเกมรุกเนี่ยแหละครับที่ชิลูนะครับพอเหมือนกับพอเขาโรยลาลงไปแล้วนะครับเขาถ่ายเลือดหาตัวแทนมาได้ไม่ทันนะครับคือความจริงเนี่ยคือมีตูรามอยู่ก็จริงนะครับแต่เขาเนี่ยยังดูจะสภาพความกดดันเนี่ยรับไม่ไหวนะครับคือฟอร์มจากบอลโลกเนี่ยเขาลงมาแก้เกมได้ดีจริงนะครับแต่พอมาเป็นทัวร์นาเมนต์นี้เนี่ยตูรามก็ต้องบอกว่าฟอร์มค่อนข้างน่าผิดหวังนะครับไปจังหวะในการตัดสินใจอะไรต่างๆนะดูไม่ดีเลยนะครับวันนี้โดน drop ไปแล้วคนอื่นที่ลงแทนเนี่ยก็ อาจจะพอได้บ้างนะครับอย่างบาโคล่าอย่างเดมเบเล่อะไรเงี้ยนะครับวันนี้ก็ฟอร์มดีขึ้นมานะครับเดมเบเล่แต่สุดท้ายแล้วมันก็ยังไม่มาอยู่ดีนะครับโดยวันนี้นะจุดที่ผมก็ค่อนข้างที่จะไม่โอเคตอนแรกเนี่ยคือเล่นกลางแบบแนวเดียวกันมากเกินไปนะครับไม่มีตัวรุกเลย3คนแต่พอเปลี่ยนกริสมันลงมาก็ไม่ยกระดับเช่นกันก็ดูเห็นได้ชัดว่ามันมีจุดแบบความไม่กลมกล่อมเกิดขึ้นแล้วนะครับจากฝรั่งเศสในชุดนี้ก็คือทั้งเกมรุกแล้วก็ตัวทำเกมเนี่ยคือ มันดูขาดตรงจุดนี้มันจริงนะครับกองกลางตัวรุกแบบกริสมันตอน peak ตอนบอลโลก2018อะไรเงี้ยนะครับหรือว่ายูโรสมัยที่ผ่านมาหรือว่าบอลโลก2022เนี่ยกริสมันจะเป็นหนึ่งในคนที่สามารถตัดสินเกมของฝรั่งเศสได้เลยนะครับว่าจะเล่นดีหรือไม่ดีแต่พอมันแบบ drop กันมา2คนอย่างเงี้ยทั้งคีรูกริสมันนะครับดูตรงเนี้ยมีปัญหาชัดเลยนะครับสำหรับฝรั่งเศสตัวที่ขึ้นมาอย่างตูรามหรือคนอื่นๆเนี่ยยังดูแทนนั้นไม่ดีพอนะครับ ส่วนอีกหนึ่งจุดของฝรั่งเศสที่ผมอยากพูดอันนี้คือไดโยอุปาเมกาโน่นะครับกองหลังคือ ความจริงเนี่ยเขาก็โดนข้อครหาก่อนเริ่มทัวร์นาเมนต์แล้วนะครับว่า เหมาะหรือไม่ที่จะลงคู่ตัวจริงนะครับเพราะว่าตอนแรกทางเดชองเนี่ยเขาให้สัมภาษณ์ว่า ยังไงอูปาก็ตัวจริงนะครับคู่โกนาเต้ไม่ก็ซาลิบาเนี่ยสลับกันสักคนหนึ่งนะครับแต่กลายเป็นว่าเนี่ย ก็ ตอบแทนความมั่นใจเนี่ยได้ดีในระดับหนึ่งนะครับสำหรับอูปาเมกาโน่แล้วสุดท้ายเข้ามาพังเอาดื้อๆในเกมสำคัญแบบนี้เสมอมานะครับสำหรับอูปาเมกาโน่ไม่ว่าจะทีมชาติหรือสโมสรนะครับกับบาเยิร์นมิวนิกเนี่ยอูปามักจะเป็นจังหวะที่เล่นมาแจกในช่วงเวลาสำคัญเงี้ยตลอดเลยนะครับวันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งครั้งเช่นกันนะครับความจริงเนี่ยก็ดีมา2เกมที่ผ่านมานะครับแต่กลายว่าเกมนี้เอาอีกแล้วนะครับก็ ไม่รู้จะพูดยังไงจริงๆนะครับสำหรับทางอูปาเมกาโน่ความจริงเนี่ยเขาถือว่าเป็นกองหลังที่ เป็นคนที่คาดหวังได้เลยนะครับแบบเมื่อ 4-5 ปีก่อนในแบบฐานข้อมูลของ FM Football Manager นะครับว่าเป็นกองหลังที่หนึ่งในระดับโลกได้เลยนะครับแต่เนี่ยฟอร์มในช่วงหลังเนี่ยเป็นเรื่องเกมสำคัญสำคัญจริงๆนะครับที่ทำให้เขาเนี่ยยังคงยกข้ามแบบตัวเองไม่ได้สักทีนะครับเพราะเขาเนี่ยก็เป็นกองหลังที่ดีคนหนึ่งนะครับจุดนี้เป็นจุดที่ ก็ทำให้ทีมไม่สามารถเก็บคลีนชีทชัยชนะในวันนี้ได้นะครับก็เป็นประมาณนี้ไป ส่วนทางฝั่งโปแลนด์นะครับวันนี้ถ้าพูดภาพรวมเกมเนี่ยก็ อาจจะต้องชมในเกมรับเขาด้วยส่วนหนึ่งนะครับที่ถือว่าทำได้อย่างแน่นหนานะครับแล้วก็บอลที่เล่นไม่มีความกดดันในการจะเข้ารอบแล้วก็อาจจะเป็นผลดีว่าเขาก็เป็นได้นะครับในวันนี้ส่วนเกมรุกเนี่ยผมว่ามีแค่ในช่วงแรกกับช่วงท้ายเท่านั้นที่โอเคนะครับนอกนั้นเนี่ยก็ดูจะไม่มีอะไรด้วยซ้ำนะครับโปแลนด์แต่ฝรั่งเศสคือพวกเขาทำไม่ได้เองในวันนี้นะครับก็ต้องรับสภาพไปแล้วก็ สุดท้ายนะครับวันนี้ก็มาทิ้งท้ายที่สายที่ฝรั่งเศสนะครับที่ผมพูดไว้ตอนต้นคลิปนะครับว่าเข้าไปแล้วเนี่ยมันไม่ดียังไงนะครับในรอบลึก คือจากรูปภาพนะครับก็คือเป็นผลที่ผมคาดการณ์เอาไว้ก่อนที่ทัวร์นาเมนต์จะเริ่มนะครับว่าทีมไหนมีโอกาสจะเป็นแชมป์นะครับซึ่งผมก็เต็งว่าฝรั่งเศสจะอยู่สายทางขวานะครับแล้วจะเข้าชิงได้ถึงแชมป์นะครับแต่ฟอร์มเนี่ยมันไม่ได้เป็นแบบที่เราคิดนะครับก็นะตอนนี้ฝรั่งเศสคือย้ายจากฝั่งขวานะครับมาอยู่ทางฝั่งซ้ายในผังเนี่ยคือแทนที่เนเธอร์แลนด์ตรงซ้ายข้างล่างไปเรียบร้อยนะครับซึ่งถ้าเราดูจากในฝั่งซ้ายเนี่ยตอนนี้คือที่มาตามนัดเนี่ยสเปนกับเยอรมนีเนี่ยคือมาตรงนั้นเลยนะครับส่วนโปรตุเกสเนี่ยก็คิดว่ามาที่1ชัวร์เหมือนกันนะครับทำให้เนี่ย ดูนะครับว่าแบบ เสือสิงห์กระทิงแรดของจริงเลยนะครับทางสายฝั่งซ้ายเนี่ยมีฝรั่งเศสโปรตุเกสเยอรมันสเปนอย่างเงี้ยนะครับ คือไม่ใช่เรื่องดีแน่นอนสำหรับทางฝรั่งเศสนะครับในรอบ 16 ทีมเนี่ยอาจจะยังไม่หนักอะไรมากนะครับในการไปเจอกับทีมที่3นะครับของกลุ่ม E นะครับไม่ว่าจะเป็นยูเครนเบลเยียม หรือว่าเป็นสโลวาเกียโรมาเนียอะไรพวกนี้มันก็อาจจะยังไม่เบาอาจจะเบาพอไปเบาไปบ้างสำหรับฝรั่งเศสนะครับแต่ถ้าเข้ารอบหน้าไปได้เนี่ยคือ งานเข้าของจริงนะครับก็เดี๋ยวมาดูกันว่าฝรั่งเศสจะสามารถเรียกฟอร์มกลับคืนมาได้ไหมในรอบน็อกเอาท์นะครับบางทีทีมแบบนี้อาจจะกลับมา top form ในรอบลึกๆก็เป็นได้นะครับส่วน มาเถอะมันอีกสักนิดนึงก็คือทางฝั่งขวาเนี่ยกลายเป็นว่าเดี๋ยวต้องมาดูคู่อังกฤษนะครับว่าจะย้ายฝั่งตามเพื่อนๆที่หนักๆนะมาทางซ้ายหรือไม่นะครับบอล กระเด็ดเซาเกตนะก็ไว้เนื้อเชื่อใจไม่ได้ชั่วโมงนี้นะครับเดี๋ยวมาดูกันส่วนเนเธอร์แลนด์เนี่ยก็ยังไม่แน่นอนเหมือนกันนะครับว่าจะเจอใครต้องรอผลกลุ่มอื่นจากการจบเป็นที่3เช่นกันนะครับอาจจะเจอสเปนเลยก็ได้หรือว่าจะย้ายมาฝั่งขวาก็ได้เช่นกันนะครับสำหรับเนเธอร์แลนด์เดี๋ยวก็มาดูกันหลังจบเกมนะครับ ส่วนทางฝั่งออสเตรียเนี่ยกันว่าการได้แชมป์กลุ่มพวกเขาเนี่ยก็มาทางฝั่งขวาแทนที่ของฝรั่งเศสแล้วก็ถือว่าสายเนี่ยอาจจะเป็นฝั่งที่ง่ายไปเลยก็เป็นได้สำหรับออสเตรียนะครับถือว่าการเข้าที่1พวกเขาเนี่ยสำคัญมากจริงๆสำหรับราล์ฟ รังนิกนะครับก็ต้องให้เครดิตเขาหน่อยนะครับที่เข้ามาได้แบบนี้นะครับถือว่าชื่นชมเลยในการที่ฝรั่งเศสแล้วก็เนเธอร์แลนด์เนี่ยฟอร์มไม่มากันแล้วพวกเขาเนี่ยทำได้ถูกที่ถูกเวลาพอดีในการแซงขึ้นไปนะครับก็เป็นประมาณนี้ส่วนอีกทีมที่ได้อานิสงส์มาเนี่ยเสริมสุดท้ายนะครับในคลิปนี้ก็คืออิตาลีนะครับมันว่าเนี่ย จากฟอร์มที่อาจจะดูไม่ดีในรอบแบ่งกลุ่มนะครับแต่พอเป็นรอบน็อกเอาท์เนี่ย ก็พอมาเจอแบบนี้แล้วเนี่ยอาจจะคู่แข่งหนักเป็นหนักฝั่งซ้ายหมดเลยแล้วเขาเนี่ยอาจจะเป็นทิศทางที่ดีในการป้องกันแชมป์ก็เป็นได้นะครับยิ่งบอลน็อกเอาท์แบบนี้อิตาลีของชอบพวกเขาด้วยนะครับก็อาจจะเป็นอะไรที่เนี่ยแหละครับเสน่ห์ของบอลยูโรรอบแบ่งกลุ่มนะครับอาจจะมีอะไรแบบนี้เกิดขึ้นได้เหมือนกันแบบสิ่งที่เราไม่เป็นไปตามคาดนะครับซึ่งเนี่ยก็ฝรั่งเศสจัดให้1แล้วนะครับเดี๋ยวมาดูกันว่าอังกฤษเป็นไงต่อนะครับก็มาตามกันได้หลังเกมอังกฤษสโลวีเนียนะครับก็ประมาณตี 4 ตี 5หลังเกมจบนะครับคลิปสั้นๆ 10-15 นาทีเจอกันได้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับก็ขอบคุณทุกคนที่ฟังมาจบคลิปนะครับถ้าหากชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจช่องกล้าบ้าบอลในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับหมดเวลาแล้วไว้พบกันใหม่สวัสดีครับ